Hi everyone, this is Gee. Welcome back to my channel. Now, today I'm going to talk about these two sentences. Do you have time and do you have the time? สองประโยคนี้ต่างกันนะคะต่างกันยังไงเนาะ เริ่มจากตัวแรกเลย Do you have time? Can I talk to you? Do you have time? Can I talk to you? เดาออกไหมอ๋อหมายความว่ามีเวลาไหมอ่ะ อยากจะขอคุยด้วยนิดนึง ดังนั้นประโยคแรกนะคะ คือมีเวลาไหมเพื่อนอาจจะตอบนะคะ ตอบอะไรก็ได้ Yes, can we do 1:30? Can we do 1:30? หมายความว่าไม่ใช่ทำเวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะ แปลว่าเรานัดกันเราคุยกันนะคะ ตอนบ่ายโมงครึ่งได้ไหมนะคะ Can we do 1:30? Or if someone says this to you, do you have time? We need to talk. Do you have time? We need to talk. <laughs> จะไม่เหมือนประโยคแรกแล้วนะคะ ตัวนี้ we need to talk มันจะมีเซนส์ของความแบบ เฮ้ย ฉันกำลังจะมีปัญหานะแก ถ้ามีคนพูดประโยคนี้อ่ะ we need to talk แล้วประโยคแรกก็ยังคงมีเวลาไหม นั่นเองค่ะ ถ้าเขามาถามแบบนี้นะคะ เราอาจจะแบบ Alright, in 10 minutes I'll be right there. Alright, in 10 minutes I'll be right there. เดี๋ยวไปทันทีเลยขอ 10 นาทีนะคะ ด่วนๆนะ ถ้าเขาบอกว่า we need to talk <laughs> ประโยคนี้มีเซนส์ของความแบบ เฮ้ย ฉันกำลังจะมีปัญหาอะไรสักอย่างแล้วแหละนะคะ ทีนี้ประโยคที่2นะคะบอกว่า do you have the time? Do you have the time? มีแค่คำเดียวที่ต่างไปนะคะ คือคำว่า the แล้วถ้าเราถามประโยคนี้นะคะ คนตอบจะตอบแบบนี้ Do you have the time? Yep, it's 10 to 4. Yep, it's 10 to 4 แปลว่าอะไร เขาตอบอะไร เขาตอบเวลาค่ะ Yeah, it means the same thing as what time is it? Do you know what time it is? นั่นเองค่ะ ถามเวลากี่โมงแล้วนะคะ ถ้าบอกว่า do you have the time? Do you have the time? หรือประโยคนี้สามารถพูดได้ว่า what's the time ด้วยนะคะ What's the time? เวลาที่มีคำว่า the อยู่ข้างหน้า time นะคะ ทุกคนสังเกตดู มันจะเป็นการถามเวลาว่ากี่โมงแล้วนะคะ Do you have the time? What's the time? อันนี้คือถามเวลาทั้งสองอันเลยนะคะ Or if you want to say that you don't know the time, you don't have the time with you, your friend might ask, do you have the time? Nope, I'm sorry, I have neither my watch nor my phone with me. I have neither my watch nor my phone with me นะคะ ไม่มีทั้งนาฬิกาข้อมือที่ใส่อยู่กับตัว แล้วก็ไม่มีทั้งมือถือ ดูเวลาไม่ได้ ไม่มีเวลาบอกเธอเลยจ้ะนะคะ ถ้าเราตอบประโยคนี้นะคะ เขาถามถึงเวลาว่ากี่โมงแล้วค่ะ ไหนๆก็พูดเรื่องคำว่า time แล้วนะคะ กีขอแถมให้นิดนึงเนาะคำว่า time ในที่นี้เนี่ยทั้งสองประโยคนะคะ Do you have time กับ Do you have the time คำว่า time แปลว่าเวลาเหมือนกัน และเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไปเจอแบบนี้ค่ะ I go to the gym two times a week ไปเจอ times แบบนี้เติม s เอ้า นับได้เตี่ยใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นคำนามที่นับได้ แต่ว่าแปลว่าอะไร แปลว่าครั้งค่ะ กี่ครั้ง 1 ครั้ง 2 ครั้งหรือว่ามากกว่านั้นนะคะ เราก็สามารถนับได้ถูกไหม ดังนั้นเราก็เลยเติม s เข้าไปได้นะคะ Another example. How many times a day do you watch my videos? How many times a day do you watch my videos? <laughs> ตอบในคอมเมนต์ได้เลยนะคะว่า ทุกคนดูคลิปกี๋เนี่ย กี่ครั้งต่อวัน How many times ตอบมาได้เลยค่ะ So that's it for this video. I will see you again in my next episode. Bye!